ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมมี indicator ดีๆ มาฝากเพื่อนๆ เป็นเซตจัดเซตรวม สาม indicator ครับ บอกเลยว่า indicator วันนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนต้องดูเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ใช้หาเทรนด์โดยรวมหรือว่าเทรนด์โดยภาพรวมได้แม่นมากๆ ความหมายคือว่าโดยปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมจะชอบทำพวกอ่า time frame ห้า นาที สิบห้า สามสิบ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามมาตลอดก็จะเห็นว่าคอมเมนต์มาบ่อยเหมือนกันว่าอยากจะให้ผมเนี่ยทำใน time frame สี่ ชั่วโมงหรือว่า time frame day บ้าง เพื่อหาจุดที่จะเข้าอย่างแท้จริงแบบว่าเอ้ยสัญญาณมาแม่นครบเงื่อนไขแล้วเข้าเลย บางคนไม่มีเวลาที่จะมาดูกราฟตลอดนะครับ ซึ่ง indicator สาม ตัวนี้นี่แหละครับที่จะเข้ามาตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูกราฟ เพราะว่าตัวนี้เราจะเล่นใน time frame day นะครับ ซึ่ง time frame day เนี่ยถ้าเป็น indicator ตัวอื่นๆนะครับที่ใช้ใน time frame ใหญ่ๆหาจุดเข้าจุดออกเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าโดนหลอกบ่อยเหมือนกันเวลาที่มีการ fake pump fake dump เนี่ยดึงขึ้นลากลงใน time frame day ก็โดนบ่อยเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นบางทีว่าเฮ้ยบางทีเราคิดว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เราก็โดนหลอกหรือบางทีคิดว่าเฮ้ยลงแน่ๆแล้วเราเปิด short สุดท้ายโดนลากขึ้นไปนะครับ เห็นไหมแบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินหรือว่าขาดทุนได้โดยใช่เหตุนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี indicator ดีๆ สาม ตัวครับมาแนะนำซึ่งเล่นใน time frame day เหตุผลที่ผมให้เล่นใน time frame day เพราะว่าผมลองไปทดสอบมาแล้วนะครับเซตเนี้ยการใช้ใน time frame ใหญ่ๆนะครับ เช่น time frame day ขึ้นไปเนี่ย มันจะมี noise ที่ค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราลองลดนะครับ หรือว่า drop ไปเล่นใน time frame แบบ สี่ ชั่วโมง สอง ชั่วโมงแบบเนี้ยนะครับ ลองได้นะครับ แต่ผมว่า noise มันเยอะครับ แล้วมันก็จะมี false signal ที่เยอะมากๆด้วยนะครับผม ซึ่งระบบนี้เราสามารถนำไปใช้ดูภาพรวมของเทรนด์ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น crypto Forex หุ้น Gold Oil ได้หมดเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย ผมฝากกด sub ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ กด sub เนี่ย ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เหล่านี้ออกมาแบ่งปันเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ นี่แหละครับคือกำลังใจของผมนะครับ และการกด sub ก็จะให้เพื่อนๆ เนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารรวมถึงระบบเทรดเป็นคนแรกเลยนะครับ และถ้าถูกใจคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ย ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอีกทางหนึ่งกับคลิปนี้ได้นะครับ โอเค มาลองมาเริ่มที่การ add indicator กันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกเนาะว่าในระบบเนี้ยผมจะเล่นใน time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ time frame ไปที่ time frame day ก่อน ในที่นี้ผมจะใช้เหรียญหลักแล้วก็เหรียญใหญ่ที่สุดเลยนะครับของเราในตอนนี้แล้วนั่นก็คือเหรียญ BTC หรือว่า bitcoin นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดโปรแกรมนี้โปรแกรม tradingview ขึ้นมาเป็นโปรแกรมที่ใช้ดูกราฟนะครับ แล้วก็ปรับ time frame ไปที่ day เลือกคู่เหรียญนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น BTC ยู เอส ดี นะครับ ของผมเนี่ยเลือกมาแล้วนะครับจากตัว Bitstamp นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเซตค่าในระบบนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูในระบบอื่นก่อน ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า indicator ครับ ลองเป็นระบบหลักๆเลยนะครับอ่ะสมมติลองตัว ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า indicator นี้ไม่ดีนะครับ แต่บางครั้งมันมีการโดนหลอกครับอ่ะเพื่อนๆดูนะครับ สมมติยกตัวอย่างในตรงนี้นะครับอ่ะ ซี ดี ซี เนี่ยวิธีการเล่นนะครับ การเล่นง่ายมากเลยนะครับของ ซี ดี ซี ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีจุดเขียวเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมจุดเขียวเกิดขึ้น เราจะทำการซื้อครับ และเราจะไปขายอีกครั้งหนึ่งก็คือมีจุดแดงครับ ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้ตัว ซี ดี ซี ถ้ามีจุดแดงนะครับ เล่นฟิวเจอร์เราจะทำการขาย แล้วเราจะไปปิดออเดอร์เมื่อมีจุดเขียว เห็นไหมครับว่ากำไรเนี่ยโอ้โหจากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยถือว่าเยอะมากนะครับ ตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเปิดคูณ สิบ ก็ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหม ทีนี้ครับตัว ซี ดี ซี Action Zone ถ้าเพื่อนๆดูดีๆ ก็จะเห็นว่ามันมีบางจุดนะครับที่เป็นสัญญาณหลอกอยู่บ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเปิด sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ จะทำกำไรขาลง แต่ปรากฏว่ากราฟให้มาเปิด buy ตรงนี้อีก ดังนั้นตรงเนี้ยเราขาดทุนแหละนะครับ พอเรามาเปิด buy นะครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยแสดงว่ากราฟเนี่ยกำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วหรือเปล่า ตอนแรกเราไม่เห็นใช่ไหมเราก็กดเข้าซื้อตรงนี้ พอเข้าซื้อตรงนี้กราฟเปลี่ยนอีกแล้วครับ ให้เราขายทิ้ง เราก็ขาดทุนอีกแล้วเห็นไหมครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ให้เราขาย พอวันถัดไป สองสาม วันให้เราซื้อ พอเราซื้อเพิ่งซื้อไป สองสาม วันให้เราขายอีกแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นการขาดทุนโดยใช่เหตุเลยนะครับ ในการใช้ตัว ซี ดี ซี นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็เจอว่ามีการ fake pump fake dump อยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือในโซนนี้เห็นไหม ลากขึ้นลากลงนะครับ อยู่บ่อยๆ ซี ดี ซี ก็ซื้อขายซื้อขายซื้อขายแบบนี้เลย ส่วนช่วงล่าสุดเนี่ยที่มันเป็นสัญญาณที่มันเป็นขาลงยาว อันนี้ ซี ดี ซี ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็คือเป็นขาลงยาว แต่ก็จะเห็นว่ามันมีจุดที่โดนหลอกอยู่ครับอ่ะดังนั้นเราลองปิด ซี ดี ซี ทิ้งไปแล้วลองมาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมใช้กันก็คือตัว Super สิบ เราเปิด Super สิบ ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าโดนหลอกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมอ่ะตรงนี้นะครับให้เข้าซื้อใช่ไหมครับ เข้าซื้อปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ให้ขายอ้าวแสดงว่าอะไรครับ เราติดลบเลยนะ เห็นไหมอ่ะพอถึงตรงนี้ขายใช่ไหมครับ เล่นฟิวเจอร์ พอมาถึงตรงนี้ให้เข้าซื้ออ้าวเราติดลบอีกเห็นไหมครับ ตรงนี้ทำให้เราติดลบนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ false signal บ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการใช้ indicator แบบนี้มาใช้แบบเดียวเพื่อดูแนวโน้มของเทรนในระยะยาวเนี่ย มันไม่ค่อยจะ work ครับ ดังนั้นผมจะมาแนะนำตัว สาม ตัวนี้นะครับ ก็คลิกที่ indicator เลยนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Donchian ครับ Donchian Trend Ribbon ตัวนี้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้ ก็จะได้หน้าต่างด้านล่างตรงนี้มานะครับ และตัวต่อไปก็คือตัว Hall Suite นะครับ อ่ะ เขียนคำว่า Hall Suite นะครับ ของคนที่ชื่อ Insilico ที่มีคนใช้ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ก็คลิกเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายเราจะใช้ตัว Super สิบ ครับ เราจะนำมาประกอบกับ สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทรงพลังยังไงนะครับ อ่ะ กด Super สิบ เข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับหน้าต่าง Indicator ของเราเนี่ยก็จะได้แบบนี้แหละ เราเปิดใน Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เนาะ อย่าลืมนะครับ ต้องปรับ Time Frame ให้ถูกต้องด้วย ทีนี้เราจะมาทำการตั้งค่ามันหน่อยครับ คลิกที่ตัว Donchian ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้เลยแล้วก็กดตั้งค่าหนึ่งครั้งนะครับ ตัว Donchian Trend Ribbon เนี่ยเราจะเปลี่ยนตัว period มาหน่อยครับ ตอนแรกที่มันเป็น ยี่สิบ ใช่ไหม เราจะแก้ไขให้เป็น สามสิบ ครับอ่ะแล้วก็กดโอเคไปเลย ต่อไปเราจะมาแก้ไขในตัว Hall Sweep นะครับอ่ะคลิกตั้งค่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว Hall Sweep เนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็น ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ เราจะแก้ไขครับ แก้ไขให้เป็น หกสิบ นะครับอ่ะแล้วก็ตัว multiply ตัวนี้นะครับ จาก หนึ่ง เราเปลี่ยนเป็น สาม ครับอ่ะแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาปรับตัว thickness นิดนึงนะครับ จาก หนึ่ง เนี่ยเปลี่ยนเลยครับเป็น สิบห้า ให้มันหนาๆเลยอ่ะโอเค แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ ทีนี้ตัว Hall Sweep เนี่ยโอเคแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเซตในส่วนของ Super สิบ นะครับ ก็คลิก Super สิบ แบบนี้กดตั้งค่าขึ้นมาเลยครับอ่ะตั้งค่าขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะแก้ในส่วนของ Input นะครับ ตัว เอ ที อาร์ period เนี่ยจากเดิมที่เป็น สิบ ให้แก้เป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เอ ที อาร์ multiply นะครับ ตัวนี้จาก สาม เนี่ยแก้เป็น เจ็ดจุดศูนย์ นะครับอ่ะแบบนี้เลย แล้วก็คลิกโอเคครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า indicator ตัวนี้เนี่ยทำงานยังไงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้นะครับเทรนเนี่ยสัญญาณ buy กับ sell เนี่ยมันดูง่ายลงแล้วนะครับ คือหมายความว่ามันดูเป็นเทรนที่แบบว่าเออมันเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ มันดูง่ายแล้วนะครับ ทีนี้ในการเล่นในระบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆครับ เอาระบบนี้ครับไปเล่นเพื่อใช้ในการหาจุดเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าระบบที่ผมจะนำมาสอนวันนี้มันจะต้องเป็นระบบที่เพื่อนๆเอาไว้หาแนวโน้มของเทรนในระยะยาวเท่านั้น เพื่อดูว่าแนวโน้มของตลาดเนี่ยตอนนี้มันกำลังจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับ จะเห็นว่ามันเกิดสัญญาณน้อยมากนะครับอ่ะช่วงที่มันเป็น sideway เนี่ยก็อาจจะมีการเกิดสัญญาณบ้างนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ ตอนที่ราคาเหรียญเนี่ยมันยังไม่พุ่งมากสมัยปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่ะประมาณนั้น แล้วก็มีสัญญาณ buy เกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในการที่เราจะเล่นสัญญาณ buy เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าระบบนี้นะครับถ้าเราจะเล่นสัญญาณ buy หรือเราจะ confirm ว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะดูที่เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับอ่ะเอาชัดๆเลยเนาะมาดูตรงนี้ดีกว่า เรามาดูกันนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งคือ ในการที่เราจะดูว่าเทรนตอนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวนะครับ ให้เราดูแบบนี้ครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ตัว Hall Sweep Line ครับจะต้องเป็นสีเขียวก่อน ในที่นี้ที่เราเห็นใช่ไหมครับ ตัว Hall Sweep ก็คือเส้นนี้นะครับอ่ะเส้นนี้เห็นไหมครับ เป็นสีเขียว ต่อไปนะครับ เกิดสัญญาณ buy ของตัว Super สิบ ครับ สัญญาณ buy ที่เกิดขึ้นก็คือตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหม เกิดสัญญาณ buy นะครับ และเงื่อนไข confirm เงื่อนไขสุดท้ายครับ ตัว Donchian นะครับอ่ะเราพับให้มันเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ เมื่อเงื่อนไข Hall Sweep เป็นสีเขียว เกิดสัญญาณ buy ที่ตัว Super สิบ และตัว Donchian เนี่ยเป็นสีเขียวด้วย แบบนี้เราจะถือว่าเป็นการเข้าสัญญาณ buy หรือว่าเป็นการ determine ได้ว่าเฮ้ยเทรนตอนนี้น่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับอ่ะทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิด ตัว Call Suite นะครับ เห็นไหมว่าตอนแรกเนี่ยเป็นสีเขียวมานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนครับ การเปลี่ยนสีเทรนจากสีเขียวเนี่ยกลายมาเป็นสีแดงนะครับ และในระหว่างนั้นเองนะครับ เกิดสัญญาณ sell จากตัว Super Trend ขึ้นมานะครับ เมื่อเกิดสัญญาณ sell แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัว Donchian ด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหม เป็นสีแดงด้วย นี่คือสัญญาณ confirm นะครับว่าเฮ้ย ตอนนี้เทรนของเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงแล้วนะ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าพอเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับเราก็จะเห็นอนาคตแล้วฮะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราก็พูดได้เดี๋ยวมันเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ครับ แต่จุดที่หลายๆ indicator โดนหลอกในโซนนี้เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ซี หรือว่าจะเป็นตัว Super สิบเปล่าๆที่ยังไม่ได้มีการปรับค่าหรือใช้ร่วมกัน หรือตัวอื่นก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไป backtest ดูนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ก็โดนเหมือนกันนะครับ ช่วงเนี้ยที่ว่าแม่นๆนะครับ ช่วงนี้ก็คือว่าโดนหลอกนะครับ โดนหลอกเพราะว่ามันมีการ fake pump fake dump ขึ้นไปนะครับ มันก็คือว่าเหมือนกับจะมีแรงซื้อจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าแรงขายก็มากกว่านะครับทำให้ตลาดเนี่ยมัน crash ลงมา แต่ถ้าเราใช้ประกอบกับ indicator สามตัวนี้เซตนี้จะเห็นว่าพอเกิดสัญญาณ sell มาแล้วนะครับ ตอนเนี้ย เราตีว่ามันเป็นเทรนขาลงมาแล้วเห็นไหมครับอ่ะ มันก็ลงมายาวๆเลยเห็นไหมครับ ยังไม่มีสัญญาณตรงไหนเลยนะ คือยังไม่มีสัญญาณ buy เกิดขึ้นเลยนะครับ เห็นไหม เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น ถึงแม้ว่าจะโดนลากขึ้นมานะครับ จากจุดต่ำสุดเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย วิ่งขึ้นมาถึง สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แต่ indicator ของเราก็ยังไม่ confirm ให้เข้า buy ครับ ทำให้จุดตรงนี้เราเล่น buy ไม่ได้นั่นเอง เห็นไหมครับ และเราก็ปล่อยให้ตลาดเนี่ยเป็นขาลงไปยาวๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยที่ตลาดเนี่ยที่มีแท่งนี้นะครับ แท่งเล็กๆเนาะ ตอนนั้นที่มันเหมือนว่าเออจะทำในการกลับตัวขึ้นไปแล้วก็ crash หนักลงมา ตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณหรือไม่มีท่าทีเลย แม้กระทั่งตัว Donchian เนี่ยก็ยังไม่มีสีเขียวขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม จะเห็นว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะทำงานได้ดีในการดูภาพรวมหรือว่า overall ของเทรนทั้งหมดนะครับ เพื่อพิจารณาได้ว่าเฮ้ยเทรนตอนนั้นมันเป็นเทรนขาขึ้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นในตอนเนี้ยนะครับ สมมุติว่าเป็น buy มาใช่ไหม ก็วิ่งมายาวนะครับ ยาวขึ้นมาเลย ยาวขึ้นมาเลยจนมาเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น sell แล้วนะครับ เห็นไหม ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงแล้ว ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าระบบเนี้ยผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไว้ใช้ซื้อหรือว่าใช้ขายแบบว่าซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ตามสัญลักษณ์หรือว่าตามสัญญาณของ indicator เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการดูภาพรวมของเทรนด์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อหรือเราขายเลยเนี่ย บางครั้งเพื่อนๆอาจจะเกิดการขาดทุนได้ เนื่องจากสัญญาณที่จะมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะอะไร เพราะ indicator พวกนี้ครับ มันจะรอให้สัญญาณ confirm ชัวร์ที่สุดเท่านั้นครับ คือเซตเนี้ยถ้าเกิด confirm ไม่ชัวร์นะครับ สัญญาณจะไม่ขึ้นมาเลย เพื่อนๆสามารถตีหรือว่าเดาในอนาคตได้เลยครับว่าเฮ้ยถ้าสัญญาณตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีความชัวร์ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่ามันเปลี่ยนสัญญาณได้ช้ามากๆ และเปลี่ยนสัญญาณได้ยากมากๆ ถ้าเพื่อนๆลองปิด indicator ทิ้งไปนะครับอ่ะผมลองปิดดูนะ และให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆว่าจุดกลับตัวจริงๆอ่ะอยู่ตรงไหนครับอ่ะ ถ้าเกิดตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณแถวๆนี้ใช่ไหมหรืออันนี้ก็คงประมาณแถวๆนี้นะครับ ทีนี้ลองเปิด indicator กลับขึ้นมาครับ เห็นไหมว่ามันเลยจุดกลับตัวมาแล้วเห็นไหมกว่าจะเกิดสัญญาณ sell เนี่ยเห็นไหมครับว่ากราฟมันลงมาแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมดังนั้นผมจึงบอกว่าอย่าใช้ indicator ตัวนี้ในการเข้าเล่นตาม indicator ครับแต่ให้ใช้ประกอบเพื่อดูภาพรวมของตลาดตอนนั้นว่ากำลังเป็นตลาดแบบไหนอยู่เช่นถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยที่มีการปั๊มการ dump ขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่เลยนะครับแบบนี้ยังไม่เข้าเล่นในโซนขา buy ดีกว่าเวลาที่ตลาดมีการปรับตัวลงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องหักห้ามใจให้ได้คืออย่า action ในโซนขา buy เด็ดขาดนะครับเป็นเรื่องที่ผมเคยบอกไปแล้วในเรื่องของ mindset จิตวิทยาการเทรดตอนที่เคยไปไลฟ์รอบก่อนๆเนอะนะครับว่าหลายคนเวลาที่ราคามีการปรับตัวมาเรากลับจะทำสวนทางกันคือเรามักจะช้อนช้อนช้อนใช่ไหมเพราะว่าเรามองว่าราคาเนี่ยมันได้ลงมาถึงจุดที่ต่ำแล้วในโซนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันต่ำเพียงพอที่เราเนี่ยจะเข้าซื้อได้แล้วแต่ถ้าตลาดยังเป็นขาลงอยู่นะครับถ้าเราเล่นตาม trend line หรือว่าตามตลาดเนี่ย trend line นะครับมันจะเป็นมิตรกับเราเสมอผมคิดว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่าการเล่นตาม trend line เนี่ยคือการไหลไปตามกระแสน้ำครับการไม่ขวางกระแสน้ำคือการซื้อสวนเทรนนั่นคือการขวางกระแสน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะซื้อได้ในราคาที่ถูกถ้า ดี ซี เอ เนี่ยโอเคไม่เป็นไรราคายิ่งลงมายิ่งเก็บแบบเนี้ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับราคายิ่งลงราคายิ่งเก็บถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นในสาย ดี ซี เอ นะครับเก็บลงทุนระยะยาวแบบนี้คือโอเคมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเก็บในระยะสั้นหรือเล่นในระยะสั้นเนี่ยเห็นว่าราคาตรงเนี้ยเฮ้ยน่าจะต่ำแล้วนะนะครับตรงเนี้ย หมื่นเก้าพัน น่าจะต่ำแล้วนะครับ หมื่นแปดพัน เนี่ยซื้อซื้อซื้อดีกว่านะครับเพราะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับบอกว่าจะต่ำตั้งแต่โซนนี้เหมือนกันนะครับก็ผมแนะนำว่าพยายามเล่นตามเทรนด์ไปจะดีกว่านะครับอย่าพยายามสวนเทรนด์หรือสวนกระแสเลยเราไม่ต้องเป็นคนที่เข้าต้นเทรนด์ก็ได้ไม่ต้องเป็นคนที่เออเป็น god เป็นเทพที่เข้าหลุมออกยอดเข้ายอดขายหลุมก็ได้นะครับเราขอเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เกาะตามเทรนด์ไปนะครับเราแค่เกาะตามฉลามไปก็ได้เกาะตามวาฬไปก็ได้ครับเราทำกำไรจากตรงนั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง perfect นะครับจุดเข้าไม่ต้อง perfect ก็ได้แค่แบบเนี้ยนะครับมันก็ทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดได้แล้วนะครับผม โอเควันนี้ก็เป็น set indicator ที่เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถพิมพ์สอบถามผมไว้ในคอมเมนต์ได้หรือว่าถ้าอยากพูดคุยกับผมโดยตรงเนี่ยสามารถกด description ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้คลิกลิงก์ Facebook มาที่เพจกดไลค์ทักข้อความแล้วมันจะขึ้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับ